สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของวันนี้จะมาในหัวข้อของการพูดถึงเรื่องของการจัดฟันของเปิ้ลนะคะ ว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ฟันของเปิ้ลเป็นแบบไหนแล้วนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะคะ อาการเป็นยังไงบ้าง การใช้ชีวิตอยู่ เพราะว่ามีแฟนคลับนะคะ หลายๆท่านนะคะ ถามเข้ามาว่าอยากให้เปิ้ลมาอัปเดตเรื่องฟันที่เปิ้ลจัดหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็แฟนคลับใหม่ๆบางคนก็ไม่ทราบนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟันของเปิ้ล เปิ้ลเป็นคนฟันหลออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิ้ลฟันหลอหรือเปล่า ทำไมฟันข้างล่างของเปิ้ลมันถึงเป็นแบบนั้น ในช่วงที่เปิ้ลทำคลิปตอนที่เปิ้ลแบบว่าไปจัดฟันแรกๆนะคะ มันจะเห็นฟันด้านล่างที่ค่อนข้างที่จะหลอนะคะ แล้วก็นู่นค่ะข้างหลังค่ะ ห้องของเคสนะคะ ก็ต้องขอบคุณห้องของน้องเคสด้วยนะคะ ที่ได้ให้โอกาสเปิ้ลเข้ามาถ่ายทำในครั้งนี้นะคะ แล้วก็มีหมีใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวค่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมคะบนเตียง จริงๆเตียงนี่5ฟุตนะคะหมี2ตัวก็คือเต็มแล้วนะคะ ตัวแรกก็คือแฟนเปิ้ลนะคะ ซื้อเป็นของขวัญให้เคสวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งพี่สาวเขาเอามาให้นะคะ เพราะว่า มี story นะคะ เพราะว่าพี่สาวเขาก็คือเหมือนแบบว่าเลิกกับ แฟนนะคะ แล้วแฟนซื้อหมีให้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากไว้ที่บ้านเขาก็เลยเอามาให้เคสอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาไว้ที่เตียงสองตัวนะคะ เคสก็ไม่ได้นอนบนเตียงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือนอนในเต็นท์แทนนะคะ เพราะว่าบนเตียงก็คือปล่อยให้หมีนอนไปก่อนในช่วงนี้นะคะ <coughs> โอเคค่ะ กลับมาพูดในเรื่องของฟันของเปิ้ลกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เปิ้ลได้ทำฟันนะคะ ครบสิ้นเดือนเมษายนนี้ก็คือครบ 6 เดือนแล้วนะคะ 6 เดือนแล้วนะคะ <coughs> ก็คือหมอเปิ้ลเพิ่งไปหาหมอมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือไปเปลี่ยนยางนะคะ ช่วงนี้ก็คือจะเปลี่ยนยางบ่อย เพราะว่า เป็นการทำให้ฟันมันดึงเข้าหากันได้มากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าฟันของเปิ้ลเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนจะสังเกตว่า เนี่ยค่ะ มันเริ่มชิดกันมากขึ้นแล้วเห็นไหมคะ ตอนที่เปิ้ลถอน ตอนที่เปิ้ลทำฟันตอนแรกนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามเปิ้ลยังไม่เคยติดตามเปิ้ลนะคะทำฟันตอนแรกก็คือฟันด้านล่างคู่ล่างเนี่ย คู่ด้านล่างเนี่ยนะคะ มันเกทับกันนะคะ แล้วมันก็ยื่นเข้าไปข้างในนะคะ เวลาพูดมันก็จะมองเห็นฟันเกตลอดเวลาจนมีแฟนคลับหลายๆท่านนะคะ เขาก็แนะนำด้วยความหวังดีนะคะ ว่าให้เปิ้ลไปจัดฟันเถอะอะไรเงี้ย จริงๆเปิ้ลก็อยากจัดมาตั้งนานแล้วนะคะ เปิ้ลก็เลยได้โอกาสนั้นนะคะ ไปจัดฟันนะคะ แล้วสามีเปิ้ลเขาก็เป็นคนแบบเป็นสปอนเซอร์ให้ในเรื่องของการจัดฟันนี้นะคะ แล้วก็ราคาการจัดฟันเปิ้ลเคยพูดไปแล้วนะคะ ก็คือทั้งหมดนะคะ จัดด้านล่างอย่างเดียวนะคะ 3,300 ถึง 3,500 ยูโรนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนกว่าบาทนะคะ แค่ด้านล่างด้านเดียวนะคะแสนกว่าบาทนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะราคาสูง เพราะว่าของเปิ้ลจะจัดเป็นแบบจัดแบบรวดเร็วนะคะ แล้วก็จัดแบบใสนะคะ ก็คือจะสังเกตว่า เนี่ยเหล็กของเปิ้ลจะไม่เหมือนเหล็กของแบบแฟชั่นของเด็กๆที่เขาจัดการอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือจะเหมาะกับสำหรับวัยของเราเนาะที่อายุมากแล้วมาจัดฟันซึ่งเมืองนอกจริงๆเขาก็จะไม่ค่อยทำกันนะคะก็จะมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะคะนอกจากพวกที่เขาแบบฟันเขาล้มเหลวอะไรเงี้ยเขาเลยมาจัดแต่ว่าส่วนมากก็คือเขาจัดกันสวยตั้งแต่แบบยังเป็นสาวแล้วประมาณ10 12 13อะไรเงี้ยเขาก็เริ่มจัดฟันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วโตมาก็สวยฟันสวยฝรั่งเขาจะฟันสวยนะคะ ฉะนั้นเมื่อเปิ้ลเข้ามาอยู่ในดินแดนแห่งนี้อะไรเงี้ยค่ะพอเปิ้ลพูดนะคะฝรั่งเขาก็จะมองฟันข้างในเปิ้ลนะคะว่ามันเกขึ้นมาแบบว่าค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเดี๋ยวเปิ้ลจะไปหารูปมาลงให้นะคะ <laughs> ว่าฟันมันเกยังไงนะคะโอเคแล้วทำไมถึงต้องไปจัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือสภาพมันก็ดีขึ้นแบบดีขึ้นมากเลยค่ะไปหาคุณหมอมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณหมอก็ชมนะคะว่า <coughs> การดำเนินการของมันก็คือค่อนข้างไปได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ <coughs> ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็ไม่เจ็บคุณหมอเขาก็จะถามนะคะว่าเอ้ยมันเจ็บไหมไม่ที่ฉันแบบใส่ยางให้เธอมันรัดแน่นเกินไปไหมมันทำให้เธอเจ็บไหมอะไรเงี้ยเปิ้ลก็เจ็บแค่นิดหน่อยค่ะไม่ได้เจ็บแบบโอ้เจ็บปวดอะไรเงี้ยก็คือเจ็บนิดหน่อยเวลาเคี้ยวแล้วก็เวลาที่ไปเปลี่ยนมาวัน2วันแรกเนี่ยมันก็จะเจ็บนิดหน่อยเพราะพอเนื่องจากว่าฟันมันมีการเคลื่อนที่นะคะเคลื่อนที่เข้ามาหากันเพราะว่ามันโบไป1ซี่เนาะเปิ้ลถอนไป1ซี่นะคะไอ้ที่มันเกคู่กันนะคะเปิ้ลถอนออกไป1ซี่นะคะ เพราะว่าเหมือนที่เปิ้ลบอกไปตอนแรกนะคะถ้าคุณหมอถามว่าจะถอนไหมถ้าไม่ถอนก็คือทำไม่ได้เลยมันไม่มีพื้นที่ในปากที่จะให้ฟันมันเข้ามาจัดเรียงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิ้ลก็เลยให้ถอนนะคะเปิ้ลบอกถอนไปเหอะถอน3 4ซี่5ซี่ก็ถอนไปเพราะว่าเปิ้ลก็เห็นมันแล้วก็อยากจะถอนมันออกไปนะคะแล้วก็พอตอนถอนไปตอนแรกๆนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะขึ้นรูปให้ดูนะคะตอนถอนออกไปตอนแรกๆนะคะ มันก็จะหลอมันก็จะกลายเป็นคนฟันหลออะไรเงี้ยแฟนคลับบางคนก็จะงงนะคะก็คือเขายังไม่เคยเห็นไม่รู้บางคนเขาก็ไม่ทราบนะคะว่าเปิ้ลไปจัดฟันมาเขาก็จะถามว่า ฟันเป็นอะไรคะฟันหลอเหรอคะอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะฟันหลอเนื่องจากไปจัดฟันนะคุณหมอถอนออกนะคะคุณหมอถอนฟันออกนะคะนั่นแหละค่ะแล้วตอนนี้ก็สภาพก็คือเวลาพูดทุกคนจะเห็นว่ามันจะไม่เห็นฟันที่มันหลอแล้วก็ไม่เห็นฟันที่มันเหยินขึ้นมาแล้วนะคะก็คือดีขึ้นมากเลยค่ะตอนแรกเปิ้ลก็คิดว่าจะอยู่ยังไงเนาะกับฟันหลออันนั้นอะไรเงี้ยแล้วมันก็ผ่านไปเรื่อยๆค่ะมันก็จะเริ่มชินนะคะมันก็จะผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปทุกวันทุกวันจนแป๊บเดียวเนี่ย6เดือนแล้วนะคะที่เปิ้ลจัดฟันมาคือดีมากเลยค่ะทุกคนดีที่เปิ้ลตัดสินใจทำที่เยอรมนีนะคะเหมือนที่เปิ้ลเคยเล่าเมื่อก่อนถ้าเปิ้ลทำที่เมืองไทยคุณหมอบอกว่า4ปีเนี่ยไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า4ปี <laughs> นะคะคุณหมอที่เมืองไทยพูดกับเปิ้ลนะคะแต่บางที่เขาอาจจะทำดีค่ะแต่ว่าเปิ้ลอาจจะไปเจอร้านหมอที่เขาอาจจะแบบ ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> ไปเจอร้านหมอนี้ที่มันเขาอาจจะแบบว่าประเมินมาแบบนี้แต่ร้านอื่นที่ทุกวันนี้มันเกิดขึ้นมันอาจจะดีแล้วก็เร็วแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะจ่ายราคาสูงแล้วก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะของเปิ้ลก็นะคะแสนกว่าบาทนะคะตีไปแสนกว่าบาทนะคะก็1ปีคุณหมอบอกว่า1ปีเปิ้ลก็จะถอดได้แล้วอีก6เดือนนะคะเปิ้ลก็จะไม่ต้องใส่ฟันไม่ต้องใส่เหล็กจัดฟันแล้วนะคะก็คือเปลี่ยนมาใส่เป็นรีเทนเนอร์แทนนะคะฟันด้านบนก็ไม่จัดค่ะเพราะว่ามันสภาพมันก็โอเคนะคะทุกคนลองดู เนี่ยฟันด้านบนมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเปิ้ลก็ไม่อยากจะต้องมาใส่รีเทนเนอร์ทั้งบนทั้งล่างนะคะเปิ้ลก็เลยตัดสินใจทำแค่ด้านล่างด้านเดียวนะคะอันนี้ก็คือสำหรับแนวทางสำหรับคนที่อยากจะมาอยู่เมืองนอกแล้วก็คิดว่าจะจัดฟันที่เมืองนอกนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายจ่ายยังไงนะคะเปิ้ลก็ทุกๆ3เดือนนะคะจะมีบิลมาที่บ้านนะคะแล้วก็สามีเปิ้ลเขาก็จะโอนจ่ายทางธนาคารนะคะ ก็ครั้งที่ล่าสุดนะคะเมื่อ ต้นเดือนเมษายนนะคะก็คือจ่ายไปแล้วนะคะ340 ยูโรนะคะก็จะแล้วแต่ค่ะว่าเขาจะเรียกเก็บมาเท่าไหร่ก็จะน่าจะประมาณไม่เกินแบบ 400-500 ยูโรต่อ3เดือนนะคะ3เดือนจ่ายครั้งหนึ่งนะคะไม่ได้จ่ายแบบทีเดียวเลย ตอนแรกเปิ้ลก็เข้าใจว่าจ่ายทีเดียวเลยนะคะ แต่ทีนี้คุณหมอเขาก็บอกว่าก็คือแบบว่าแบ่งจ่ายทุกๆ3เดือนอะไรเงี้ยค่ะก็คือเขาก็จะเรียกเก็บว่าในแต่ละ3เดือนนั้นเปิ้ลทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกเก็บมาใน3เดือนต่อไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็ดีค่ะก็เหมาะสำหรับไม่ต้องแบบว่าเอาเงินไปจ่ายทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ เป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากทำที่เยอรมนีนะคะแล้วก็การแพทย์ของเขาดีมากคุณหมอดีมากเลยนะคะทำดีมากปรึกษาเราดีมากแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีมากนะคะแล้วก็ หลังจาก3เดือน3เดือนแรกใช่ไหมคะสามีเปิ้ลเขาก็จะเข้าไปด้วยทุกครั้งทุกนัดนะคะที่เปิ้ลมีนัดแต่หลังจาก3เดือนแรกเข้ามานะคะเปิ้ลไปคนเดียวตลอดเลยค่ะทุกคนไปคนเดียวเข้าคนเดียวพอไปจอดปุ๊บสามีก็ให้เปิ้ลเข้าไปหาคุณหมอค่ะแล้วสามีเปิ้ลก็ไปเดินเล่นรอนะคะไปเดินเล่นรอ <laughs> ก็ปล่อยให้เปิ้ลเข้าไปเผชิญชะตาชีวิตกับคุณหมอที่พูดแต่ภาษาเยอรมันเท่านั้นนะคะแล้วภาษาเยอรมันของเปิ้ลก็ไม่ได้เก่งเลยนะคะเปิ้ลก็ต้องสื่อสารกับคุณหมอนะคะตกลงเจรจาเองนะคะว่ามันเจ็บมันปวดแบบไหนแล้วก็ต้องการแบบไหนอยากให้เขาต้องเติมแบบไหนแล้วคุณหมอต้องการอะไรจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องใช้คำศัพท์มันเป็นคำศัพท์เฉพาะทางด้วยเปิ้ลบางคำเปิ้ลก็ไม่รู้เปิ้ลก็ต้องถามเขานะคะ บางทีคุณหมอก็คิดว่าเราสามารถพูดได้ก็พูดเร็ว คือเปิ้ลก็บอกโอ้ศูนย์เลยค่ะ <laughs> เปิ้ลบอกว่าคุณคืออะไรอะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลก็ต้องให้เขาพูดช้าๆแล้วก็ให้เขาพูดกลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดีคุณหมอก็อธิบายให้เปิ้ลฟังก็เปิ้ลก็เข้าใจในทุกๆครั้งเรื่อยๆไปนะคะพอเปิ้ลไปเองคนเดียวมันก็เริ่มแบบว่า พัฒนาขึ้นการสื่อสารของเราพัฒนาขึ้นสามารถตกลงเจรจากับคุณหมอเองได้นะคะแล้วก็ทำการนัดนะคะในครั้งต่อๆไปด้วยตัวเองได้นะคะคุณพอทำฟันเสร็จใช่ไหมคะทุกคนก็จะออกไปพบกับคุณหมอ ไปพบกับเขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์ข้างหน้าเนาะ พวก reception ข้างหน้าพนักงานต้อนรับเพื่อที่จะนัดว่าครั้งต่อไปจะมาเมื่อไหร่แล้วก็ว่างในช่วงไหนเช้าเย็นบ่ายแล้วก็วันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิ้ลก็ต้องทำนัดเองทำ Termin เองนะคะทำนัดเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เริ่มแบบว่าดีขึ้น ถ้ายิ่งขับรถได้ก็คือสามีเปิ้ลเขาก็จะให้เปิ้ลขับรถไปเองเลยอะไรเงี้ยค่ะขับรถไปทำงานเองโอ๊ยขับรถไปหาหมอเองเลยนะคะแต่ช่วงนี้ก็คือทำอะไรยังไม่ได้ในเรื่องของการทำใบขับขี่หรือว่าทำอะไรนะเพราะทุกอย่างมันยังปิดอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วงแรกๆที่มีการระบาดของ โคโรนาเอ้ยโควิด-19 นะคะ เปิ้ลก็กลัวเหมือนกันในการที่จะไปหาหมอ เพราะว่าหมอเขาจะต้องมาล้วงปากเราจับปากเรา เปิ้ลก็ไม่ แน่ใจว่าอุ้ยมันจะอันตรายไหม แต่พอหลังๆไปมันก็โอเคค่ะ คุณหมอเขาก็ใส่ถุงมือเขาก็เปลี่ยนถุงมือใหม่ตลอด เขาก็ใส่หน้ากากอะไรเงี้ยค่ะ มันก็โอเค แต่ว่าตอนแรกๆกลัว แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเฉยๆแล้ว เพราะว่าอยู่กับมันตลอดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ โควิด-19 ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรให้หัวใจเราแบบว่า ให้ความเครียดของเราเพิ่มขึ้นนะคะ เราต้องอยู่ค่ะทุกคน เราต้องใช้ชีวิตอยู่นะคะ ถ้าเรามัวแต่ไปคิด เราจะไปคิดมากในเรื่องนี้มันก็จะทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ เราก็คิดแบบในสิ่งที่ดีๆไปอะไรเงี้ยค่ะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ เปิ้ลอยู่ในประเทศที่มียอดการติดเชื้อ 150,000 150,000 160,000 คนนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่กันแบบธรรมดานะคะเขาให้ทำอะไรเราก็ทำ เขาไม่ให้ไปพบปะสังสรรค์เราก็ไม่ไปนะคะ ไม่ปาร์ตี้ วันจันทร์นี้ก็คือบังคับนะคะ ที่เยอรมนีนะคะ ออกกฎหมายบังคับให้ใส่ ผ้าปิดปากก็คือผ้าปิดปากทุกคนนะคะ ทุกคนต้องใส่ใครไม่ใส่ออกไปซื้อของไปใส่ออกหนักจากบ้านถ้าใครไม่ใส่ก็คือโดนปรับนะคะ ที่นี่ต้องเป็นกฎแบบนี้ต้องโดนปรับนะคะ คนเขาถึงจะ ใส่นะคะ เพราะว่าฝรั่งพูดเลยค่ะ เขาไม่ชอบการใส่ผ้าปิดปาก เขาไม่ชอบการใส่แมสนะคะ มันจะทำให้เขารู้สึกอึดอัด ค่อนข้างจะต่อต้านกันมากนะคะ เพื่อนที่บริษัทของเปิ้ลเหมือนกันนะคะ ก็บอกว่าอุ้ยไม่อยากใส่เลย อะไรเงี้ยมันทรมานมันอึดอัดอะไรเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเขาก็เลยต้องออกเป็นกฎหมายบังคับมาในช่วงนี้นะคะ ว่าต้องใส่นะคะ เพราะว่า คือเขาก็คงเล็งเห็นแล้วค่ะ ว่าจากทางเอเชียของเรานะคะ ทางบ้านเราเขาใส่แมสตลอด แล้วมันก็ช่วยในเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ช่วยยับยั้งการแพร่กระจายนะคะ นั่นแหละ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการจัดฟันของเปิ้ลนะคะ แล้วก็ความเจ็บความปวดอะไรเงี้ย มันก็มีนิดๆหน่อยๆในช่วงที่เราไปเปลี่ยนยางไปดึงฟันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าความเจ็บปวดเยอะๆนี่เปิ้ลยังไม่เคยเจอนะคะ ในตัวของเปิ้ลนะคะ ก็คือดีมากในเรื่องของการจัดฟัน ตัดสินใจถูกมากที่จัดที่นี่นะคะ ตัดสินใจถูกที่ไม่จัดที่ประเทศของเรามาก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ มันคงจะเนิ่นนาน คุณหมอบอกว่า 4 ปีที่เมืองไทยนะคะ 4 ปี คุณหมอบอกเปิ้ลนะคะว่า 4 ปีไม่รู้ว่ามันจะเข้าด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ว่าฟันมันจะเข้ามันอาจจะบานออกอะไรเงี้ย แต่ที่นี่คือ 6 เดือนนะคะ ทุกคน 6 เดือนเนี่ย เหลือรูนิดเดียวที่มันเป็นรอยที่ถอนที่ให้มันแบบว่าเข้ามาชิดกันแค่นั้นเอง ไอ้ฟันที่มันเคยขึ้นไปข้างบนอ่ะ เนี่ย ซี่นี้ค่ะ ที่มันเคยขึ้นไปอยู่ข้างบน แล้วคู่ของมันโดนถอนไปใช่ไหมคะ มันก็เหลือคนเดียวใช่ไหม มันก็ลงมาอยู่ข้างล่าง มันก็ลงมาแล้วก็เนี่ยจะเห็นว่าฟันข้างล่างของเปิ้ลสวยขึ้นเยอะเลย เรียงกันสวยจัดเรียงได้สวยขึ้นดีเลยนะคะ เปิ้ลก็ตื่นมาแต่ละวันเปิ้ลก็ส่องกระจกแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ เพื่อเอามาเปรียบเทียบนะคะ นั่นแหละว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงนะคะ เราก็ต้อง แบบ อยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็รูปหน้าของเปิ้ลอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันก็จะตอบในช่วงนี้นะคะ หน้ามันก็จะแบบว่าตอบในช่วงเนี้ย ช่วงกะโหลกเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ ช่วงตรงเนี้ยก็จะตอบลงนิดหน่อยค่ะ คางยาวขึ้นไหมไม่ยาวขึ้นหรอกค่ะ <laughs> แล้วก็น้ำหนักนะคะตอนแรกที่เปิ้ลทำเปิ้ลบอกว่าอู้น้ำหนักลดมากเลยแล้วก็ผอมกินอะไรก็ไม่อ้วนนะคะช่วงนี้เปิ้ลก็กินเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยเปิ้ลก็คือน้ำหนักเปิ้ลก็เริ่มจะเท่าเดิมตอนที่เปิ้ลเคยจัดฟันแล้วนะคะเท่าเดิมก่อนที่เปิ้ลจัดฟันนะคะก็คือดีมากเลยสามีเปิ้ลบอกว่าขอว่าห้ามผอมให้อ้วนขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงเพราะว่าเขาไม่ชอบ ตอนที่เปิ้ลผอมๆตอนนั้นเขาบอกว่าเหมือนเด็กประถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เพราะว่าเราตัวเล็กอยู่แล้วใช่ไหมคะยิ่งตัวผอมลงไปอีกเนี่ยมันก็ดูไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาเปิ้ลอวบขึ้นแบบนี้ขาเปิ้ลจะใหญ่นะคะขาเปิ้ลจะเป็นคนมีขาเป็นคนมีขาใหญ่อะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละแต่ว่าแฟนเปิ้ลเขาบอกว่ามันดี มันดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ดีค่ะที่เขาไม่ชอบคนผอมอะไรเงี้ยค่ะถ้าชอบคนผอมนี่มันก็ต้องลำบากมาลดน้ำหนักอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าเปิ้ลก็ไม่เป็นคนอวบอ้วนมากเปิ้ลก็เป็นสมส่วนของเปิ้ลอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือขอขอบคุณนะคะที่อยากรู้นะคะก็เลยเปิ้ลก็เลยมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าฟันเป็นยังไงบ้างนะคะก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคนก็ไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะคะขอบคุณนะคะที่ยังติดตามแล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้เปิ้ลอยู่นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมในทุกๆคลิปของเปิ้ลนะคะแล้วก็ถ้าคลิปหน้ามีอะไรแล้วก็อยากจะ ให้เปิ้ลมาพูดเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกเปิ้ลได้เลยนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะมาทำให้อีกนะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะลาไปกับพี่หมี2ตัวนี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคนขอให้มีความสุขนะคะแล้วก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ